รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลอดชีวิตที่อยากทำคืออยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคมที่ดีขึ้น แล้วก็เราต้องการพาสตรีให้ไปเห็นโลกกว้าง คนเราเนี่ยนะอยู่ในคลองเล็กๆ ก็เหมือนปลาเล็กๆ ต้องการก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง เราก็ต้องไปมหาสมุทรเราเป็นปลาใหญ่ เราต้องการสร้างคนเพื่อไปสร้างคน ถ้าคนเราเนี่ยไม่ได้ไปช่วยสังคมเนี่ยก็เห็นแก่ตัวเกินไปละ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับวันนี้เรื่องราวของรายการเจาะใจเป็นเรื่องของผู้สูงอายุท่านหนึ่งหลายๆคนพอพูดถึงสิ่งนี้เราก็จะจินตนาการแบบที่เราคิดเอาเองว่าน่าจะเป็นคนหลังวัยเกษียณน่าจะพักผ่อนอยู่กับบ้านเลี้ยงหลานเล่นกับหมาปลูกกล้วยไม้แล้วก็ คงจะเป็นชีวิตที่ เข้าวัดเข้าวาอะไรประมาณนั้นแต่วันนี้แขกรับเชิญของเรามีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงและก็ผมเชื่อว่าจะทำให้ท่านผู้ชมมองเรื่องอายุเป็นเพียงตัวเลขได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ท่านอายุ 88 ปียังไฟแรงยังศึกษายังริเริ่มทำงานใหม่ๆและที่สำคัญก็คือยังทำงานเพื่อพัฒนาผู้คนพัฒนาสังคมอย่างต่อเนื่องโดยไม่สนใจเรื่องราวของอายุเลยครับ แขกรับเชิญของเรานั้นบางคนอาจจะรู้จักในฐานะนักธุรกิจชื่อดังเป็นเสาหลักของกลุ่มธุรกิจวัฒนเวคิน และก็ทำงานให้สังคมอย่างต่อเนื่องจนได้รับรางวัลที่น่าสนใจนะครับ Badge of Honor Award ป้ายทองคำเชิดชูเกียรติจากสมาพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพสากล BPW International ซึ่งเป็นการมอบรางวัลนี้ให้กับบุคคลที่สร้างคนเพื่อให้คนเหล่านั้นออกไปพัฒนาคนอีกทีหนึ่งเป็นรางวัลที่ เรียกว่ามีคนไทยที่จะมีโอกาสได้รับรางวัลนี้น้อยมากและถือว่าเป็นตัวแทนของคนไม่กี่คนในเอเชียที่ได้รับรางวัลระดับโลกนี้ครับขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราครับคุณจรรย์สมร วัธนเวคินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ด้วยความเคารพนะครับ น่าชื่นชมว่าเวลาผมเจอผู้คนอายุเกิน 80 แล้วสุขภาพยังดีเดินเหินคล่องแคล่วยังคงทำงานอยู่ผมว่าเป็นกำลังใจให้กับคนหลายๆคนที่คิดว่าเฮ้ยมันเป็นแค่ตัวเลขจริงๆถ้าเรายังทำอยู่
ค่ะ
คุณแม่ยัง บริหารกลุ่มธุรกิจของวัฒนเวคินในข้อมูลที่ผมมีนี่เยอะมากนะฮะ แบ่งเป็น3กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คืออุตสาหกรรมน้ำตาลและพลังงานทดแทนกลุ่มหนึ่งเป็นโรงแรมและอสังหาริมทรัพย์และกลุ่มที่3เป็นกลุ่มธุรกิจที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เช่น ธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทร
ภัทร
และบริษัทดิเอราวัณกรุ๊ป
ค่ะ
คุณแม่ยังบริหารเหล่านี้อยู่ไหมครับ
ส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านนโยบายมากกว่าเพราะฉะนั้นเป็นที่ปรึกษา
ฮะ ยังต้องเข้าบริษัทยังเป็นเหมือนคนทำงานทุกวันไหมฮะหรือว่าอยู่
เพราะเข้าบริษัทเพราะว่าทำด้านสังคมตอนนี้ทางธุรกิจเราอาจจะสัก 30% แต่
ครับ
ทางด้านสังคมเนี่ย
70
70%
ท่านทำมากี่ปีแล้วครับเอางานด้านสังคม
ด้านสังคมนี่ทำตั้งแต่อายุ 20
ลบ88 <laughs> ทำมาแค่68ปีเอง
ค่ะ
เป็นส่วนที่ทำให้ท่านได้รับรางวัลนี้ใช่ไหมครับ Badge of Honor Award เนี่ย
ค่ะ
ก็คือรวมทุกอย่างที่เราทำมาทั้งหมด
จริงๆรับรางวัลก็เยอะนะคะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเน้นเรื่องสร้างคนโดยเฉพาะเพราะเราต้องการสร้างคนเพื่อไปสร้างคนแล้วก็จะได้ต่อเนื่อง
ครับ ครับ ฮะ
สมาคมบางสมาคมเนี่ยเราสร้าง3รุ่นด้วยกันรุ่นวัฒนา
ฮะ
รุ่นพัฒนา และ รุ่นไปก้าวหน้า
ก็คือทำให้มันสืบทอดมีเป็นเหมือนเจเนอเรชันลูกหลานอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วทำต่อไป
ใช่
ท่านคิดเกษียณบ้างไหมครับ
เกษียณคือจริงๆคำว่าเกษียณที่เขาพูดยากนะเกษียณ เกี่ยวกับเรื่องอะไรล่ะใช่ไหม
เกษียณเกี่ยวกับการทำงานอย่างเงี้ย
เช่นว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติผู้บริหารหรือผู้กำนโยบาย หรือเราต้องการเอาประสบการณ์ต่างๆของเราเพื่อต้องการ ไม่ให้มันหายไปเพื่อให้คนรุ่นใหม่จะได้ไม่ต้องซ้ำรอย ใช่ไหมคะ
อ๋อเข้าใจแล้วท่านเกษียณบางหน้าที่
ถูกต้อง
แต่บางหน้าที่ที่ใช้ประสบการณ์ใช้ความรู้ที่สะสมมาเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นท่านจะไม่เกษียณ
ใช่ สำคัญคือ ไม่อยากเป็นตัวเกินที่บ้าน เดี๋ยวเหลือคนเดียวแล้วไม่มีใครคุยด้วย
อ๋อ เดี๋ยวดูเหมือนส่วนเกิน
ใช่
ฮะ ผมได้ยินข้อมูลมาว่าท่านมีความตั้งใจมีแรงบันดาลใจตั้งแต่เป็นเด็กเลยว่าต้องการการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะสถานภาพของสตรีที่มีอยู่ในสังคมโลกเอเชียแบบพวกเราผู้ชายอยู่ข้างหน้าผู้หญิงเป็นภาคสมทบ
คนเอเชียกับคนตะวันตกแตกต่างกัน
ครับ ครับ
คนเอเชียเนี่ยเน้นเรื่องชาย
ครับ
หญิง
ครับ
แยกชัดเจนเพราะว่าชายนั้นในสมัยโบราณเขาอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้แรงงาน
ครับ ลบทับจับศึก
แล้วก็มีผู้สืบทอดสกุล
ฮะ
แล้วก็ได้คนมาช่วยเพราะว่าเขาสืบสกุลเขาต้องแต่งงานเข้า
สืบทางฝั่งผู้ชายหมด
ส่วนหญิงนั้น เขาลงทุนเยอะแต่เขาต้องแต่งไปให้คนอื่น
คือคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้รักลูกสาวน้อยกว่าลูกชายหรอกเพียงแต่ว่าถ้าลงทุนเยอะ
ใช
ก็ต้องไป่เป็นลูกสาวบ้านอื่นอยู่ดีก็ลงทุนกับลูกผู้ชายมากกว่า
ฉะนั้นเราก็เห็นว่าเหตุการณ์มันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยน ประเพณีนิยมเราต้องยึดถือวัฒนธรรมต้องอยู่แต่มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ ตามโลกบ้าง
ใช่
คุณแม่เป็นคนจังหวัดไหนครับ
ใช่ไหมคะ จังหวัดอยุธยาเป็นชาวเรือ สมัยนั้นยากจน แล้วก็เป็นลูกโทนด้วย
ได้ อ๋อลูกคนเดียวด้วย
มีลูกคนเดียว
ฮะได้เรียนหนังสือถึงไหนยังไงบ้างครับ
ลำบาก ตอนอายุ 8-9 ขวบตอนนั้นก็สงครามแล้วมันก็ลำบากเพราะนั้นไม่ได้เรียนหนังสือ
ไม่ได้เรียนหนังสือแล้วคุณแม่มี
ก็ เรียนรู้ด้วยตนเองเป็นส่วนใหญ่
โดยการ
ก็อย่างเช่นเราเห็นที่ไหนมีเศษหนังสือพิมพ์หรืออะไรอาศัยคนข้างบ้านมั่งโรงเรียนที่เขาอยู่ใกล้ๆเราก็ไปช่วยเขาทำงานบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อยู่ในยุคของสงครามโลกครั้งที่สอง
ก่อนสงครามโลกแล้วก็ ตอนโตขึ้นหน่อยก็สงครามโลก
มีผลต่อชีวิตหรือวิธีคิดของคุณแม่ไหม
ครั้งที่สอง มากมาก เพราะว่า เรือที่เราจอดเนี่ย มันมีเชลยศึกเยอะญี่ปุ่นเนี่ยตั้งแคมป์อยู่ที่นั่น
ครับ
เพราะฉะนั้นในตอนนั้นไม่มี อาหารต่างๆ
ครับ
ทุกอย่างเสื้อผ้าก็ไม่ค่อยมีก็ต้องใช้กระสอบมั่งใช้อะไรต่างๆเนี่ย มันยากมากไข่
ยุคขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่าง
ลูกหนึ่งเนี่ยต้อง แบ่งเป็น8ส่วน แล้วก็แบ่งปัน ไม่ค่อยมีอาหาร
ฮะ
ลำบาก
ฮะพัฒนาตัวเองยังไง
ใคร อดทนแล้วใครต่อสู้ชีวิต ก็จะได้เปรียบกว่าเราจะสังเกตได้คนจีนเห็นไหมเสื่อผืนหมอนใบอะไรเนี่ยเพราะก็มีความพยายามมีความมุ่งมั่นมีความอดทนที่ต่อสู้ชีวิตเขาถึงได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมา
ฮะ หลังจากนั้นล่ะครับเมื่อโตขึ้นมากว่านั้น
สมัยนั้นที่เมืองจีนเนี่ยเขาจะมี สงครามญี่ปุ่นเหมือนกันเขา8 ปีนะคะสงครามญี่ปุ่นเนี่ย8 ปีเขาก็อยากได้คนไปช่วย
ครับ
รบช่วย งานต่างๆเขาจึงได้มาเกณฑ์คนหรือมาขอร้องอะไรแล้วก็มี เขาส่งคน มาแนะนำว่าถ้าใครอยากจะไปเนี่ยเขาจะส่งเสริมไปเพราะนั้นเขาก็เก่งเขาก็มาบอกว่าเนี่ยคนเราเนี่ยนะอยู่ในคลองเล็กๆก็เหมือนปลาเล็กๆ ไม่เจริญก้าวหน้าถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีความ ต้องการก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองเราก็ต้องไปทะเลไปมหาสมุทรเราเป็นปลาใหญ่
อืม
เขาพูดก็ดี
ฮะ
เราก็เลยทำให้เกิดฉุกคิดว่า เคยได้ยินว่าคนอยู่กรุงเทพเพราะคุณแม่อยู่กรุงเทพ
ครับ
คุณแม่เป็นคนกรุงเทพ แล้วมาแต่งงานกับคุณพ่อที่อยุธยา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตลอดเวลาก็คิดถึงกรุงเทพ
ก็คือมองว่าอยุธยาเป็นคลองเล็กก็ต้องไปกรุงเทพเมืองหลวงเป็นทะเลใหญ่
ย่า อืม
เพื่อจะพัฒนา
ใช่ ตอนนั้นมาเนี่ยก็มาอยู่กับคุณยาย คุณยายนี่ก็ทำการฝีมือพวกเย็บเสื้อผ้าแล้วก็ทำพวกเครื่องหอมพวกคลามสมัยก่อนคลามย้อมผ้าก็ศึกษาไปเรียนภาคค่ำบ้างอะไรต่างๆใช่
ฮะ แปลว่าคุณแม่มีการกำหนดไว้แล้วว่ามนุษย์ที่จะพัฒนาจะต้องมีอะไรพื้นฐานเพื่อไปสู่การ
เพราะเราอ่านจากในหนังสือไงคะที่หนังสือที่เราเก็บมาอ่านเนี่ย
ฮะ แล้วพื้นฐานที่คุณแม่ว่าคือ
และเราก็ ชอบอ่านพวกประวัติศาสตร์แล้วมีบางคนพวก ที่เป็นครูเขาก็จะ แนะนำเรื่องถ้าคนเราจะสามารถทำอะไรได้แล้วช่วยชาติได้หรืออะไรต่างๆช่วยสังคมได้เนี่ยเราต้องเป็นผู้รู้
ครับ ครับ
แล้วก็ชอบเปลี่ยนแปลง
เช่นอะไรครับในตอนนั้น
อย่างตอนนั้นเนี่ยเราเห็นว่าหญิงชาย
ครับ
ไม่เท่าเทียมแต่จริงๆคิดเป็นสองด้าน
สังคมไหม ครับ
ด้านหนึ่งนั้น เราจะเท่าเทียมได้นั้นไม่ใช่เรียกร้องการเรียกร้องไม่ใช่เป็นของถูกต้องมันควรจะ
อืม
แสดงออกให้คนเขาเห็นว่าเราก็มีความสามารถ แล้วเราก็ทำได้
อ๋อฮะ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
นั่นเป็นความคิดที่ถือว่าเป็นหัวก้าวหน้าแบบคนงงในสมัยนั้นไหมครับ
คงเป็นอย่างนั้นคิดว่าอย่างนั้น
ถ้าสมัยนี้ผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วแต่ผมเดาว่า
ใช่
60-70 ปีก่อนคงไม่มีใครคิดแบบนี้ว่าฉันจะทั้งเท่าเทียมกันใน
ไม่ได้ เรามีความตั้งใจคิดว่าการทำอะไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดคือโอกาสคือความตั้งใจ
ครับ
แล้วเราก็ต้องมีฐานถ้าเราไม่มีฐานเราจะปีนได้ยังไง
ครับ
แต่เป็นคนที่ชอบทำอะไร วางแผนล่วงหน้าเราก็ต้องหลายทางเลือก
ครับ
อย่างคนจีนเนี่ยเขาชอบบอกว่าอย่างน้อยก็ต้องมี3ทางเลือกแต่นี่คิดให้เขา5ทางเลือก
เอาของจีนก่อน3ทางเลือกคือยังไงครับ
3ทางเลือกคือดีสุด กับปกติ
ครับ
และถ้าเหตุเร็วสุดฉุกเฉิน
สุดวิสัย
จะแก้ยังไง
อ๋อ3ทางเลือก
ใช่
คุณแม่เพิ่มอีก2
ใช่
3อันนี้แล้วมีอะไรอีกฮะ
อนาคตเนี่ยวางอนาคตล่วงหน้าเราคิดอะไรคิดล่วงหน้าไว้ก่อนเลยว่าถ้าอีก10ปี20ปีข้างหน้ามันมีอะไรจะเกิดเพราะเดี๋ยวนี้เขามีหนังสือเขียนไว้เยอะแยะ Megatrend ก็ดีอะไรก็ดี third wave fourth wave เยอะแยะเลย
ฮะ
อ่านล่วงหน้าแล้วเราก็มาเล่าให้ฟังทุกคนก็จะได้ช่วยกันคิดล่วงหน้า
ฮะ โอ้โห third wave fourth wave นี่ผมจำได้ว่าผมอ่านนานมากแล้วนะ
จะได้ไม่เครียด เดี๋ยวนี้เข้าไปถึงตั้งหลายเว็บ
คลื่นลูกที่ 2ที่ 3อะไรเดี๋ยวนี้ไป wave ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
โอ้ยรุ่นห้าของไทยนี่มีรุ่น5แล้วนะพวกนี้อนาคตหมดเลยพวกวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าเนี่ย
5แล้วเหรอฮะ คุณแม่อ่านหนังสือเยอะไหมครับ
เยอะในรถในเรือ มีเวลาว่างก็อ่าน
ตั้งแต่เด็กๆเลย
ดูทีวีเจาะใจ
ฮะ
พอโฆษณาพับก็อ่านอ่านเสร็จเดี๋ยวเราดูต่อ
โอ้โห ฮะ อ่านได้ทั้งไทยทั้งจีนเหรอฮะหรือยังไงหรืออังกฤษด้วย
อังกฤษด้วยฮะ
ศึกษาเองหมดเลยเหรอครับ
ยะ เราก็ต้องส่งคนมาบอกหมอผีคุณพูดดีๆนะถ้าตายคุณก็ตายด้วยกันเพราะทำไมในโลกนี้เนี่ยมันไม่ยุติธรรมแล้วคนในป่าในเขาเนี่ยแล้วเขาไม่เจริญแล้ว
อ๋อ
ชาติเราจะอยู่ได้ไหม เอา9ภาษามารวมกันเลย
แล้วจะพูดภาษาอะไรกันล่ะครับนี่
จีนกลางไม่ให้พูดภาษา เขาถามบอกเนี่ยผู้หญิงเนี่ยมีจุดอ่อนเยอะมาก
จุดอ่อนขนาดนี้ใช่ไหมถามท่านแล้วคุณแม่ตอบว่า
ใช่ ใช่
อ้าว
สนับสนุนโดยแลคตาซอยมีกรดอะมิโนจำเป็น ดัชชี่กรีกสไตล์โยเกิร์ต SCG